สวัสดีแฟนๆทุกคนนะฮะที่เอ่อ <laughs> ได้ดูซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ ซึ่งตอนนี้ดำเนินมาถึง อี พี ที่สองแล้วนะครับ ผม BIG NAPAT Viral Story เนี่ยก็จะมาพูดคุยนะครับรีวิวแล้วก็แน่นอนว่าวันนี้นะฮะใครที่เข้ามาดูเนี่ยก็ต้องบอกว่าเนื้ออาจจะมีการ spoil เนื้อหานะครับฉะนั้นก็ใครที่ยังไม่ดูก็อาจจะแนะนำให้ไปดูกันก่อน แต่ว่าใครที่ดูมาแล้วแล้วรู้สึกว่าอารมณ์ค้างหรือว่ามันมีเรื่องราวที่รู้สึกว่ามันยังคุกรุ่นอยู่ในใจ มันยังมีแบบ feeling บางอย่างอยู่ที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมานั่งเมาส์มอยอยากจะมานั่งแบบว่าฟังเรื่องราวแบบว่าเหมือนกับ recap กันอีกทีนึงอะไรเงี้ยครับซึ่งผมรู้สึกว่าการดูมาถึงสอง อี พี ณตอนนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่านี่คือซีรีส์คุณภาพอีกหนึ่งเรื่องนะครับของไทยนะฮะในปี สองพันยี่สิบ ปีที่ทั่วโลกเต็มไปด้วยโควิดนะฮะแต่ว่าเราเองเราก็อาจจะได้มีโอกาสรู้จักซีรีส์เกาหลีเรื่องดังๆมากขึ้นใช่ไหมฮะแต่ว่าเมืองไทยเนี่ย ผมมีสองเรื่องในใจแล้วล่ะณตอนนี้นะครับก็จะมีเรื่องเอ่อแปลรักฉันด้วยใจเธอกับ The Gifted Graduation นะครับผมที่รู้สึกว่าเฮ้ยสองเรื่องนี้มันมีคุณภาพบางอย่างที่เป็นที่น่าพูดถึงแล้วก็มีเรื่องราวที่รู้สึกว่ามันน่าติดตามแล้วก็มีเรื่องราวที่แบบรู้สึกว่ามันมีทั้ง ความสดใหม่ในแง่ทั้ง location ทั้งในแง่ของการนำเสนอโดยเฉพาะยิ่งคือค่ายนาดาวบางกอกซึ่งอาจจะไม่เคยทำซีรีส์ที่แบบเป็นซีรีส์วายอะไรเงี้ยแบบที่คนพูดกันแต่ผมมาดูเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันเป็นวายหรืออะไรขนาดนั้นแต่ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบ มันเป็นเรื่องของความรักที่เขาพยายามจะ capture ในทางความรู้สึกแล้วก็ทำให้เห็นถึงการแบบเติบโตของความเป็น character หรือว่าเป็น character study ด้วยซ้ำไปนะฮะที่เป็นแบบเป็นการเรียนรู้การก้าวผ่านของตัวละครจากความรู้สึกหนึ่งไปสู่อีกหนึ่งความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับทำให้ ตัวเองสามารถเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็ ให้คนอื่นหรือว่าคนอีกคนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเข้าใจเราด้วยอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่า เอ่อไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรอ่ะมันก็มีความสำคัญทั้งนั้นแหละในแง่ของการสื่อสารเนาะเพราะว่าเอ่อ บางครั้งเนี่ยไม่สิหลายๆครั้งเลยนะฮะเราไม่สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราหวังหรือว่าเราไม่สามารถได้ในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเพราะว่า มันมีปัญหาเรื่องการสื่อสารไงเพราะว่าแบบปากไม่ตรงกับใจบ้างแหละหรือว่าไม่กล้าพอบ้างแหละหรือว่ากล้ามากเกินไปผิดเวลาเวลาบ้างแหละนะฮะมันมีหลายเหตุปัจจัยหลายนานาประการหรือการที่จะทำให้ ใครสักคนหนึ่งตกหลุมรัก คนอีกคนหนึ่งบางครั้งมันก็มีเรื่องราวบางอย่างที่ เป็น background มากกว่าที่เราได้เห็นกันอะไรเงี้ยสมมติถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราคุยกันหรือว่าเรามีแบบความรู้สึกดีๆต่อกันแต่ว่า มันจะอาจจะมีคนคนหนึ่งฮะในชีวิตเนี่ยผมเชื่อว่าคนเราทุกคนเนี่ยมันอาจจะมี moment ตรงนี้เนาะคือแบบ เราเกิดเราเกิดมาสักสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันจะแบบ คือเวลาผ่านไปแต่ว่าเฮ้ยมันยังมีติดอยู่ในใจตลอดเวลาอะไรเงี้ยอาจจะไม่ตลอดเวลาแต่ว่าอย่างน้อยเขาจะแบบมันจะวับขึ้นมาในในใจเป็นระยะระยะโดยเฉพาะยิ่งยิ่งมีความหลังไม่ว่าจะทางด้านดีหรือด้านร้ายเนี่ยต่อกันมากเท่าไหร่ความทรงจำที่มีเขาคนนั้นอยู่อยู่ในใจเนี่ยมันก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นมาและยิ่งเวลาแบบเราพยายามจะวิ่งหนีเนี่ยภาพเหล่านั้นเนี่ยที่เป็นของเขาก็จะยิ่งเข้ามากัดกินหัวใจมากขึ้นเท่านั้นนะครับฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยถึงตอนที่สองกันนะครับสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอนะฮะซึ่งถือว่าผมชอบมากเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับตอนแรกก็ดีงามอยู่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีการต่อยอดที่น่าสนใจครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยความรู้สึกคือพอดูจบเนี่ยผมเชื่อว่าแบบคนดูหลายๆคนอาจจะแบบน้ำตาไหลร้องห่มร้องไห้กันได้เลยแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ร้องไห้กันแบบเมโลดราม่าสุดๆขนาดนั้นหรอกถึงแม้ว่ามันจะมีความเมโลดราม่าอยู่ประมาณนึงก็ตามอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีการแบบเฉลยหักมุมอะไรต่างๆก็ว่าไปเนาะแต่ว่าพอมาถึงตอนที่สองเนี่ยผมรู้สึกว่าความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยมันมันค่อยๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งคืออย่างตอนแรกเขาพูดถึงการที่แบบ เพื่อนในวัยเด็กกลายเป็นศัตรูกันแล้วก็เติบโตมาแล้วก็กว่าจะกลับมาคืนดีเข้าใจกันได้เนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จบตรงที่ว่าโอเคเรากลับมาดีกันแล้วนะอะไรอย่างนี้แต่พอตอนที่สองเนี่ยผมว่าความท้าทายที่สำคัญเลยก็คือ พอคนมันดีกันแล้วอ่ะ แล้วมันมีอะไรให้น่าติดตามอีกวะถูกป่ะฉะนั้น การเล่าเรื่อง อี พี นี้เนี่ยก็มีสิ่งที่ท้าทายหลายอย่างนะครับเพราะว่าต่อให้ดีกันแล้วเนี่ยคำถามคือเฮ้ยมันดีกันจริงๆหรือเปล่ามึงเข้าใจกันจริงๆหรือเปล่าและยิ่งไปกว่านั้นคือถ้าเราเข้าใจกันหรือว่ากลับมาในแบบที่เรียกได้ว่าแบบสนิทกันอะไรเงี้ยซึ่งแบบความสนิทของคนแต่ละฝ่ายมันอาจจะมีไม่เท่ากันก็ได้สนิทในแบบของฉันเนี่ยอาจจะหมายความว่าเฮ้ยแกก็เป็นแบบ just one another friend อ่ะเป็นแบบเป็นเพื่อนอีกคนอีกคนหนึ่งในที่อยู่ในชีวิตเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราสนิทด้วยอะไรเงี้ยแต่กลับกันครับการสนิทกับคนอีกคนนึงเนี่ยนะฮะมันอาจจะหมายถึงแบบเฮ้ย ยูอาจจะเป็นคนพิเศษของไอก็ได้นะยูอาจจะเป็นคนที่มีความสำคัญมากๆในชีวิตอะไรเงี้ยที่แบบ ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตามหรือทำอะไรก็ตามเราก็อยากจะมีเวลาที่เป็นแบบเวลาแบบพิเศษอะเออหรือว่าเป็น moment ที่แบบพิเศษหรือแม้กระทั่งคำพูดที่แบบเป็นคำพูดพิเศษที่แบบเฮ้ยไม่ไม่ต้องไปพูดกับคนอื่นแต่ว่าให้เป็นเหมือนกับเป็นรหัสลับระหว่างเราสองคนอะไรเงี้ยเออ <laughs> ซึ่งแบบเออเรารู้สึกว่าซีรีส์สามารถขยี้ประเด็นนี้เหล่านี้เนี่ย moment capture moment เหล่านี้ออกมาได้ดีเลยนะครับสำหรับผมที่แบบในฐานะคนดูพอเราดูแล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกไปตามตัวละครได้ซึ่งณณ อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าน้องบิวกิ้นเนี่ยก็สามารถที่จะ แสดงความรู้สึกตัวเองมาอีกแล้วนะคือรู้สึกว่าเล่นดีดีมากเลยนะคือรู้สึกว่าน้องเขาด้วยความที่ว่าตัว character ของตัวน้องเองเนี่ยมันจะมีความแบบตรงนี้แหละที่เรารู้สึกว่าเขาจะมีความแบบสับสนอยู่ในตัวเองจะมีความนอยอยู่ในใจจะมีความที่แบบเฮ้ยฉันแบบ ฉันปากตรงกับใจหรือเปล่าวะฉันรู้สึกแบบเนี้ยมันมันใช่กับสิ่งที่แบบหัวใจมันเรียกร้องหรือเปล่าเรากล้าที่จะแสดงออกไปไหมหรือเราแบบแกล้งเฮฮาแบบแต่ว่าในใจเราคิดอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าด้วยตัว บุคลิกของเขาและด้วยตัว character ของตัวละครเนี่ยมันสามารถทำให้ตัวละครนี้มันมีมิติในการแบบว่าสามารถส่งผ่านทั้งในแง่ของสายตาท่าทางความรู้สึกต่างๆให้กับ ตัวละครที่รับบทโดยน้องพีพีก็คือโอเอ๋วนะนะครับ ได้อย่างแบบน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับทำให้รู้สึกว่าโอเคตัวซีรีส์เองเขาก็ได้ทำให้เห็นว่าเฮ้ยเคมีของสองคนนี้ดูเข้ากันมากเลยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย อี พี นี้เขาก็จะมีการเฉลยว่าตัวโอเอ๋วเนี่ยเขาไปชอบ อีกตัวละครหนึ่งที่ชื่อบาสนะครับซึ่งถือว่าเป็น นักแสดงคนหนึ่งที่แย่งซีนแต่ที่เหลือเนี่ยกลุ่มเพื่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าก็อาจจะยังไม่ได้มีบทบาทที่เด่นมากนักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหมือนกับตัวเรื่องเนี่ยจะค่อนข้างที่จะโฟกัสในตัวละครหลักซะมากกว่านะครับทำให้ตัวแบบเวลาเพื่อนๆกลุ่มแก๊งออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีแบบบทอะไรเยอะขนาดนั้นหรือแม้กระทั่งแบบมุมกล้องเงี้ยก็อาจจะแทบแบบไม่ได้ไป close up อะไรเลยสักเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับตัวละครหลักอะไรเงี้ย <laughs> เรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมีความน่าสนใจตรงที่ว่าเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องของความรักอย่างเดียวนะความรักแบบวัยรุ่นหรือว่าความรักแบบว่ารักแบบวายหรืออะไรก็ตามทีนะแต่เรารู้สึกว่ามันพยายามพูดเรื่องความฝันด้วยนะฮะความฝันหรือว่าค่านิยมของเด็กยุคใหม่นะครับเด็กที่แบบกำลังจะต้องเข้ามหาลัยแล้วก็ถูกคาดหวังนะฮะว่าเขาจะต้องแบบเจอแบบสิ่งที่ตัวเองชอบนะฮะหรือว่าเจออนาคตของตัวเองนะฮะที่แบบว่าแบบ ตัวเองอยากจะเป็นอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันก็มี wording ประมาณหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันอย่างเช่นที่เขาบอกว่าเฮ้ยเราเพิ่งม หกเองนะทำไมเราถึงต้องรีบเลือกอนาคตกันด้วยวะอะไรเงี้ยเออมันก็เป็นคำถามที่ดูแล้วก็น่าสนใจมันก็เป็นเหมือนกับเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เออมีการแบบ discuss กันเนาะระหว่างตัวโอเอลกับตัวเต๋นะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะได้เห็นว่าเอ่อที่บ้านเนี่ยอันนี้เขาก็เหมือนกับไม่ได้ไปอ่าไปไปเล่าฉากนั้นน่ะให้ดูจริงๆหรอกแต่ว่ามันก็เป็นอ่าฉากที่พูดถูกพูดถึงนะฮะในบทสนทนาอีกทีหนึ่งนะฮะก็คือว่าเหมือนกับ โอเอ๋วเนี่ยก็เล่าว่าที่บ้านเนี่ยถามว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกสิ่งที่เรารักเนี่ยแล้วเราจะไปรอดไหมนะฮะ แต่ด้วยความที่ว่าแบบอาจจะไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยเนื่องจากว่าตัวเองพยายามจะแบบแอดมิชชั่นรับตรงอะไรแต่ว่าแบบสอบไม่ติดไม่เหมือนเต๋ที่ว่าแบบเก่งด้วยความสามารถมีพรสวรรค์อยู่แล้วแล้วก็ทำแบบ ข้อสอบได้ติดเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยนะฮะทีนี้เออ เต๋ก็เลยให้กำลังใจว่าถ้าเกิดว่ายูได้ทำในสิ่งที่เรารักอ่ะสมมติถ้าได้ทำในสิ่งที่เรารักอะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเงินก็จะตามมาเดี๋ยวความมั่นคงมันก็จะมาหาเองนะฮะ ไอโอเอลก็บอกว่ามึงเก่งเลือกได้นี่นาอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นแบบ wording ที่ทำให้เห็นถึงนอกจากเรื่องความรู้สึกในในส่วนของแบบ ทั้งสองคนนี้แบบคุยแล้วสนิทสนมกันแล้วแต่มันก็ยังมีเรื่องของแบบความฝันบางอย่างที่แบบ คนอื่นอาจจะไม่ได้เข้าใจแต่พวกเขาเข้าใจกันเพราะว่าอาจจะชอบในสิ่งที่คล้ายๆกันนะครับ อ่ะเหมือนกันเลยแหละนะ <laughs> แต่ว่าเอ่อเส้นทางมันเป็นเส้นทางที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันมันคนละแบบนั่นเองนะครับคือคนนึงอาจจะได้รับตรงแล้วแต่อีกคนนึงกลับแบบจะต้องผิดหวังแล้วก็ต้อง คือสู้เพื่อที่จะอ่าสอบแอดมิชชั่นให้ได้มันก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าโอเคงั้นเต๋ก็เลยแบบเลือกที่จะมาติวให้ก็โอเอ๋วนะครับผมแล้วก็เกิดเป็นความรู้สึกที่แบบ recall อีกครั้งหนึ่งที่เขาเคยสนิทกันวัยเด็กยังไงความรู้สึกเหล่านั้นก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยมันก็จะได้เห็นความเข้มข้นตรงจุดนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ตัวโอเอ๋วเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกที่ ดีต่อตัวละครที่ชื่อบาสใช่ไหมฮะอย่างที่บอกไปแล้วเขาก็ได้สารภาพกับตัว ตัวเต๋เลยด้วยซ้ำว่าเขาแอบชอบบาสอะไรเงี้ยเออซึ่งแน่นอนว่าตัวเต๋ก็อาจจะรู้สึกโอเคแบบดูเป็นเรื่องเฮฮาอะไรเงี้ยเออแบบดีใจที่สุดท้ายเขาก็มาบอกความลับในใจกับเราอะไรเงี้ยเออแต่ว่าขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่า มันเหมือนกับ สิ่งที่เขาแสดงออกอ่ะมันกลายเป็นพฤติกรรมที่แบบเขานอยตลอดเวลาเขารู้สึกว่าเขาไม่ happy เขาพยายามจะแบบบัฟอีกฝ่ายหนึ่ง <laughs> จะมีความเป็นสงครามเย็นเกิดขึ้นแล้วนะฮะ อี พี นี้แบบเบาๆซึ่งผมรู้สึกว่าเดี๋ยวตอนหน้าจะยิ่งหนักกว่านี้อีกนะฮะซึ่งเรารู้สึกว่า เออก็มีความน่าสนใจนะอะไรเงี้ยกับ character นี้แล้วเราก็รู้สึกว่าตัวละครนี้ใน อี พี นี้เนี่ยจะมีความอารมณ์สวิงมากเลยหลังจากที่เขาแบบสอบตรงติดแล้วซึ่งแน่นอนว่าควรจะต้องดีใจแล้วก็แบบมีชีวิตแบบหลั่นล้าอะไรก็ได้ใช่ป่ะจะอยู่กับแฟนจะนั่นจะนี่อะไรก็ได้แต่เหมือนกับ ลึกๆแล้วเนี่ยเขาไม่ belong กับอะไรเลยว่ะเออลึกๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนที่ผม quote ในหัวเนี่ยก็คือว่าแบบ คือข้างนอกเหมือนจะไม่เป็นไรแต่ว่าในใจไม่ชอบที่แบบเห็นคนคนนั้นเนี่ยสนิทกับทุกคนอะไรเงี้ยซึ่งแบบอย่างที่บอกคือทุกคนในชีวิตอาจจะมีคนคนนั้นในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งแบบตัว เต๋เองเนี่ยอาจจะหมายถึงตัวโอเอ๋วนั่นเองที่แบบว่าเขาแบบเอ่อทำตัวเหมือนสนิทกับทุกคนจะทำอะไรพูดอะไรก็พูดเหมือนกับที่ที่แบบพูดกับเต๋แต่ว่าเต๋เขาอาจจะแบบเฮ้ยสนิทในแบบของเขามันอาจจะอีกแบบนึงเนี่ยสนิทของเขาเนี่ยอาจจะหมายความว่าเฮ้ยเราจะต้องแบบ เออเข้าใจกันในเฉพาะเราอะไรอย่างก็ว่าไปใช่ป่ะจนถึงขั้นเดี๋ยวแบบเขาก็จะเริ่มมีการแบบประชด ประชันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแบบแอบถ่ายรูปแฟนไม่ใช่แฟนอ่ะก็คือถ่ายรูปผู้หญิงที่คุยด้วยอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีเวลาให้มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รอให้โอเอ๋วแบบมาดู แต่เขาก็ไม่มาดูอะไรเงี้ย <laughs> จนเขาก็จนไอตัวเจ้าเต๋เองก็แบบว่าต้องไถดูตลอดเวลาตามเช็คซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเป็นอาการนี้ใครเป็นสารภาพมาคือแบบ ลง story เพื่อจะให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบมาดูเพื่อพูดง่ายเรียกร้องความสนใจนั่นแหละนะฮะ ซึ่งแบบ ใน อี พี นี้เราก็รู้สึกว่าสิ่งที่น่าสนใจมันก็จะมีเรื่องของแบบการที่เราจะได้รับรู้อย่างที่ อี พี นี้เต๋เขาจะติวภาษาจีนให้กับ โอเอ๋วใช่ป่ะเราก็จะได้รับความรู้ภาษาจีนเบื้องต้นไปด้วยซึ่งมันก็จะมีแบบ Wording ที่มันขึ้นต้นด้วยใจเยอะๆไม่ว่าจะเป็นแบบใส่ใจเอ่ยหรือว่าแบบเสียใจอะไรเงี้ยนะครับเสียใจนี่คือซังซินนะฮะซึ่งแบบเขาบอกว่าเสียใจเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือการที่คนสองคนทำความรุนแรงต่ออีกฝ่ายหนึ่งที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบไม่ happy อะไรเงี้ยฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้สองคนนี้อาจจะแบบ ไม่เสียใจหรือว่าเสียใจน้อยลงเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะต้องเริ่มจากความใส่ใจนั่นเองนะฮะความใส่ใจคืออะไรครับความใส่ใจก็คือแบบบางครั้ง มันนอยนั่นแหละแต่ว่า มีอะไรต่างคนต้องบอกกันต้องคุยกันนะฮะแล้วก็แบบสิ่งที่สำคัญคือมันต้องทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยต่างฝ่ายต่างยังมีกันและกันอยู่ต่างฝ่ายต่างยังแบบรู้สึก พิเศษในแบบกันและกันนะพูดง่ายๆว่าเฮ้ยถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ธรรมดามันก็ต้องพูดออกไปอะไรเงี้ยเออนะฮะบางครั้งเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าจะต้องมานั่งเดาความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งบางทีมันอาจจะเดากันไม่ได้เพราะอีกฝ่ายนึงอาจจะไม่ได้คิดมากแต่อีกฝ่ายนึงคิดมากอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้น wording ในช่วงท้ายเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออมันลงตัวได้สวยงามเลยตรงที่เขาพูดว่า โอเค มึงจะยังไงก็ได้แหละชีวิตอ่ะนะฮะแต่ว่าอย่าเอาเวลาของกูไปให้คนอื่นนะฮะเออเรารู้สึกว่าตรงเนี้ย มันเป็น promise บางอย่างเป็นความคำสัญญาบางอย่างที่ดูแล้วน่าสนใจนะฮะดูแล้วรู้สึกว่าเออมันตอบโจทย์ในความเป็นตัวละครนี้ได้ดีมากแล้วก็ได้ได้เห็นได้ชัดเลยว่า สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าคนเรามันจะมีชีวิตอยู่ร่วมกันได้หรือว่ามีความสนิทกันสนิทใจกันเชื่อใจกันวางใจกันแล้วเนี่ย สิ่งที่มากกว่านั้นคือเราจะต้องมีความใส่ใจแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบ wording ตรงนี้มากเลยตรงที่ว่าแล้วถ้าเกิดว่าแบบ แกไม่ได้บอกเราอ่ะ เราจะเป็นคนคอยถามเองแล้วกันนะเราจะคนแบบเป็นคนคอยดูเองก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะใส่ใจนั่นแหละแล้วดูว่าต่อให้ยูแบบไม่ถามแต่ถ้ายูเป็นอะไรอ่ะเราจะคอยดูอยู่นะโอ้อันนี้มันเป็นสิ่งที่แบบ ใครที่แบบจะมีความสัมพันธ์หรือว่าสนิทกันหรืออะไรกันทุกคนควรจะต้องมีไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนกันหรือไม่ก็ตามอ่ะผมรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบ มันคือการที่เราไม่มองข้ามกันและกันอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะในการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นแล้วก็มีความสัมพันธ์หรือว่ามีมิตรภาพที่ดีอะไรเงี้ยเออนะครับแล้วก็แต่ว่าของกรณีคู่นี้อาจจะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าโอเคงั้นเราต้องมีเวลาของเรานะโอเคเป็น promise เลยนะฮะแล้วก็อย่าเอาเวลาของเราไปให้ใครนะฮะอาจจะมีไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันต้องมีเรื่อยๆสม่ำเสมอน่าต้องมีความสม่ำเสมอ แล้วก็ที่สำคัญคือมันก็จะมีโค้ดลับตรงที่ว่าเขออีกเขออีมาเนี่ยที่ก็จะมีแบบตั้งแต่ อี พี ที่แล้วซึ่งตรงนี้เราก็จะได้เห็นหินบางอย่างที่ ต่อให้ตัวโอเอ๋วได้มีเวลาอยู่กับบาสเองซึ่งเป็นตัวละครที่แบบตัวโอเอ๋วเขาชอบอะถูกป่ะแล้วก็อาจจะแบบตัวบาสเองก็อาจจะมีใจให้อะไรเงี้ยนะครับแต่ พอเขาพูดคำว่าเขออีเนี่ยตัวโอเอ๋วพูดเนี่ยบาสก็ไม่เข้าใจมันก็จะแสดงให้เห็นว่าสุดท้ายเนี่ยตัวบาสก็จะไม่ได้รู้โค้ดลับตรงนี้ด้วยซ้ำอ่านะฮะก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เหมือนกับว่าจะทำให้เห็นว่าเฮ้ย สองคนเนี้ยระหว่างตัวเต๋กับตัวโอเอ๋วเขาจะรู้กันแค่สองคนนี้เท่านั้นในเรื่องนี้นะครับ ในส่วนของสิ่งที่เป็นจุดโดดเด่นของ อี พี เนี้ยผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องเพลงด้วยเพลงที่ชื่อว่าแปลไม่ออกของบิวกิ้นเนี่ยนะฮะ ผมว่า อี พี นี้นี้ อี พี เนี้ยมันตอบโจทย์แบบตามเพลงนี้มากเลยอ่ะ เพราะว่าในเพลงเนี่ยตัวเนื้อเพลงเองมันมีการพูดถึงคำว่าเป็นห่วงใช่ป่ะครับ มีความว่าร้อนรนอยู่ดีๆมันก็มีความเป็นห่วงคนคนหนึ่งขึ้นมา แล้วเดี๋ยวมันก็ร้อนรนนะฮะ ทำให้แบบอย่างที่บอกอารมณ์มันเลยสวิงไง <laughs> เมื่อคนคนนั้นเนี่ยแบบไปอยู่กับคนที่แบบคนอื่นที่มันไม่ใช่เราไปใช้เวลากับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยเออแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าความรู้สึกนั้นมันคืออะไรอ่ะ รู้สึกอย่างเดียวตรงที่เราแบบ ได้เขามาแล้วเราไม่อยากจะเสียเขาไปอะไรเงี้ยแล้วก็หรือมันกลายเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือความรักหรือเปล่านี่คือการที่แบบเรารักไปแล้วหรือเปล่านะฮะ แล้วทำไมใจมันถึงอ่อนแรงทำไมใจมันถึงเปราะบางทำไมใจมันถึงไม่มั่นคงทำไมเรารู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอะไรเงี้ยอืม มันก็เลยกลายเป็นที่มาของความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเนี่ยกลับมาตรงนี้นั่นแหละก็คือมันพูดถึงเรื่องใจนั่นเองสำหรับ อี พี นี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของว่าถ้าเราจะทำให้อีกฝ่ายนึงไม่เสียใจเนี่ยมันอาจจะต้องดูถึงความใส่ใจด้วยซึ่งความใส่ใจในที่นี้มันก็หมายความว่าเฮ้ยเราอย่าไปทำให้อีกฝ่ายต้องเสียใจเพราะเราไปทำไม่ดีใส่อะไรเงี้ยเราจะไปประชดประชันกันเราจะไปนอยกันหรือว่าเราจะอะไรต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบสุดท้ายเนี่ยมันก็ยิ่งจะทำให้เราพังลงทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยฉะนั้นถ้าเราไม่อยากจะพังเราไม่อยากจะเสียใจเราก็อาจจะต้องแบบหาทางเข้าใจอีกฝ่ายแล้วก็หาทางเชื่อใจด้วยนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเกิดความวางใจซึ่งกันและกันแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมีความ stable ขึ้นมานะครับ ก็ผมรู้สึกว่า อี พี นี้เต็มไปด้วยความรู้สึกครับรู้สึกว่าดูแล้วมันก็มีอารมณ์แบบ อิ่มใจมันจะไม่เหมือน อี พี ที่แล้วที่แบบบางคนอาจจะร้องไห้แบบซึ้งใจจะร้องไห้ได้แต่อันนี้มันแบบถ้าจะร้องไห้หรือน้ำตาไหลเนี่ยมันอาจจะน้ำตาไหลด้วยความที่ว่ามันอิ่มใจมันมันทุ้มอยู่ในใจมันเป็นความรู้สึกที่เราเข้าใจความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างสองตัวละครนี้แล้วก็มันค่อยๆกระเถิบกระเถิบขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกับที่ symbolic ที่ตอนนี้เขาพยายามจะทำให้เห็นว่าเฮ้ยแค่เอาขามาชิดแนบชิดกันเนี่ยมันก็เกิดความรู้สึกหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยใจมันเต้นตุ้มๆต่อมๆได้เนี่ยมันก็แปลว่าเฮ้ยมันกำลังรู้สึกแบบที่มันไม่ธรรมดาอะไรเงี้ยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมมองว่ามันก็คือการลุกคืบอีก อีก step หนึ่งอีกกระเถิบหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบเราหรือเปล่าหรือต่อให้เขาจะบอกว่าเขาไม่รู้สึกอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าบางครั้งเนี่ย แค่คำพูดอย่างเดียวมันไม่พอเราต้องดูที่การกระทำด้วยบางครั้งเราพูดเราสัญญาแต่เราไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราพูดว่าเราจะไม่ทำแต่เรากระทำเราใส่ใจเราเชื่อใจแล้วเราให้ใจไปกับเขาเนี่ยผมว่าสุดท้ายเนี่ย ก็คงน่าสนใจเลยว่าเดี๋ยวมันจะจบยังไงนะฮะ <laughs> ต่อให้พูดว่าเฮ้ยเราไม่คิดอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงหรือเปล่านะฮะเออปากไม่ตรงกับใจนะฮะเออเขาเรียกว่าแบบ นั่นแหละนะฮะ ใจมัน ใจมันกำลังแบบ belong กับอะไรบางอย่างนะฮะมันกำลังรู้แหละว่ารู้สึกยังไงแต่ว่าแค่ว่ามันจะต้องแบบเราจะยอมรับมันได้หรือเปล่าเราจะเข้าถึงตรงนี้ได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยเออก็คงต้องไปตามดูใน อี พี ต่อๆไปนะครับตัวซีรีส์เนี้ยก็คือจริงๆแล้วข้อดีมันมีเยอะมากเลยนะฮะแต่ว่าข้อเสียอาจจะเป็นในช่วงแบบช่วงท้ายเนาะที่แบบว่ามันเป็นแบบจังหวะที่เหมือนเป็นเพลงแปลไม่ออกนะครับที่มันอยู่ในนั้นนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นแบบเป็นจังหวะที่มันช้านิดนึงแต่ว่าเราก็เข้าใจได้ตรงที่ว่าพอมองอีกมุมนึงเนี่ยมันก็คือการที่เขาอาจจะต้องพยายาม capture ความรู้สึกของตัวละครให้มันมีความแบบ ค่อยๆเล่าค่อยๆไปเรื่อยๆเพราะว่าตัวเรื่องนี้ถ้าจะไปเทียบกับ The Gifted เนี่ยมันอันนั้นมันอาจจะต้องดำเนินเรื่องเร็วเพราะว่ามันมีอีเวนต์เยอะไปหมดเลยแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกซึ่งความรู้สึกตรงนี้มันอาจจะต้องใช้เวลาในการแบบว่าค่อยๆละเลียดให้เราเข้าถึงตัวละครให้ได้แล้วก็ให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมันถึงต้องมานั่งหน่วงๆนั่งซึมๆตรงนี้วะอะไรเงี้ยแล้วทำไมมันถึงต้องแบบค่อยๆ หาทางเข้ามาคุยกันวะเพราะสุดท้ายเนี่ยปากมันไม่ตรงกับใจนั่นแหละนะฮะไอสิ่งที่เราบอกว่าเฮ้ยเราจะไม่แคร์กันไม่สนใจกันแต่จริงแล้วเนี่ยเราอาจจะโคตรใส่ใจกันมากๆเลยนะอะไรเงี้ยเราอาจจะโคตรใส่ใจเราอาจจะโคตรแคร์เราอาจจะโคตรแบบ รู้สึกว่ามันมีความสนิทอยู่ตรงนั้นมากเลยแล้วในความสนิทตรงเนี้ยมันก็เลยมีความแบบ หึงอ่ะเออ <laughs> ความหึงหวงอะไรเงี้ยที่แบบรู้สึกว่าเราไม่อยากเสียเขาไปเราไม่อยากให้เขาเป็นของใครเราอยากจะให้เขามีความสำคัญกับเราเราอยากจะให้เขาพิเศษกับเราคนเดียวอะไรเงี้ยเออมันเป็นความรู้สึกที่แบบจะมองว่าเห็นแก่ตัวก็ได้แต่ในความรู้สึกนึงเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามันก็เป็นอะไรที่พูดยากเพราะเหมือนกับว่าถ้าเราบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันแต่ว่า มันก็ต้องมีบางอย่างที่มากกว่าเพื่อนแต่ว่าอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นแฟนแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันพิเศษบางอย่างที่เราอยากจะเป็นแบบ เออพิเศษเหมือนกับที่อีกฝั่งหนึ่งต้องรู้สึกพิเศษตรงนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยเออซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แบบบังคับกันไม่ได้ด้วยแล้วมันก็เป็นเรื่องของ chemical ที่จะต้อง sync กันมากๆแล้วบางครั้งเนี่ยเกิดมาช่วยชีวิตมันอาจจะไม่เจอใครที่รู้สึกอย่างนี้ได้เลยจนกระทั่งแบบคนที่สามารถจูนกันติดฉะนั้นพอมันถึงขั้นแบบเจอคนที่จูนกันติดแล้วเนี่ยมันก็เลยไม่อยากเสียกันไปไงก็เลยเข้าใจได้ผมเลยรู้สึกว่าตัวละครของบิวกิ้นเนี่ยก็คือตัวเต๋เนี่ยที่ ปล่อยความรู้สึกตรงนี้ออกมาแล้วมันชัดเจนมากๆเลยแล้วรู้สึกว่าตรงนี้มันสิ่งที่ชัดมากแล้วเราเออเรารู้สึกว่าเขาเล่นดีมากเรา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 เข้าใจได้เลยเราอินตาม แล้วก็ในขณะเดียวกันตัวโอเอ๋วเนี่ย น้องพีพีก็แบบไม่ได้สายตาแบบดูแข็งกร้าวดูหาเรื่องแบบตอนแรกแล้วตอนนี้เขาจะมีความอ่อนหวานลงก็จะมีความ soft ลงมาอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้เห็นเท่าไหร่นะครับน้องเขาก็สามารถส่ง การแสดงที่เออดีออกมาถึงแม้ว่าเขาก็จะมีความเป็นตัวตัวของเขาเองแหละด้วย character แต่ว่า เอ่อพอมาอยู่กับบิวกิ้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเคมีของคู่นี้ยังไงก็ดีมากอยู่ดีนะครับส่วนอ่าระหว่างตัว ตัวโอเอลกับบาสเนี่ยคงต้องไปรอดูกันต่อไปเพราะว่าบาสผู้แสนดีเนี่ยก็ นะฮะก็รู้สึกสงสารแล้วล่ะว่าถ้าเกิดว่าสองคนนี้มันดูแล้วมันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันแล้วเคมีมันเข้ากว่าในขณะที่ตัวเอ่อโอเอลเนี่ยก็แอบชอบบาสเนี่ยแต่ว่า นั่นแหละเราก็ยังไม่รู้เนาะว่าว่าสุดท้าย ความสัมพันธ์ของสองคนนี้จะเป็นยังไงทั้งทั้งที่แบบตัวบาสเองก็ดีมากก็ตามแบบพยายามที่แบบเออคอย take care คอยเป็นพ่อพระคอยเป็นผู้รับฟังที่แสนดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้น โอเอ๋วน่าจะเลือกยากแล้วล่ะเออต้องดูตอนต่อไปนะเพราะว่า ในห้องเรียนภาษาจีนเนี่ยข้างหนึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทที่แบบว่าคิดไม่ซื่อส่วนอีกข้างหนึ่งก็เป็นคนรู้ใจที่แบบอยากจะสารภาพรักฉะนั้นก็ ต้องติดตามนะครับผมไม่อยากให้จบแค่ห้า อี พี เลยใครรู้ช่วยบอกหน่อยว่ามันจบที่ อี พี ที่เท่าไหร่นะผมว่าถ้าเจ็ดหรือแปด อี พี คงกำลังดีแต่ถ้าห้า อี พี ผมรู้สึกว่าโอ้ยนี่มันเกือบจะครึ่งทางแล้วเหรอเนี่ยเออไม่อยากให้มันจบเลยอ่ะเออนะฮะก็รู้สึกว่าเออดีครับเป็นซีรีส์ที่อย่างที่บอกไปก็มีคุณภาพที่ดีมากนะฮะ location ภาพเอยอะไรเอยสวยงามไปหมดเลยดูแล้วรู้สึกว่าอยากไปภูเก็ตอ่ะโอเคป่ะคือรู้สึกว่าอยากจะแบบไปตรงนั้นยิ่งถ้าเกิดเกิดว่าตอนต่อไปเขามีเอาหงอาหารมาให้ดูนอกจากบะหมี่ด้วยนะนะผมว่านอกจากไอ้ไอ้หมี่ที่ไอ้บ้านเต๋มกินอ่ะนะผมว่าน่าสนใจเลยไอ้พวกแบบผมไม่รู้ว่าไอ้ขนมโอเอ๋วหรืออะไรอ่ะในในภูเก็ตมีอะไรอีกส่งมาเลยฮะผมรู้สึกว่ามันขายได้อ่ะเออมันสามารถที่เอามาใส่ได้ความเป็น local ของมันมันทำให้แบบตัวเรื่องนี้มันโดดเด่นและกลายเป็นซีรีส์ของนาดาวที่ไม่ใช่แค่เป็นแบบ first แอล จี บี ที ซีรีส์ของนาดาวหรือว่าเป็นแบบ เอ่อ ซีรีส์ที่เป็นแบบวายหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องของแบบการที่พูดถึงเรื่องความฝันด้วยพูดถึงเรื่องชีวิตการที่จะต้องเอาแบบต่อสู้เพื่อที่จะรอดพ้นจากระบบการศึกษาเดิมๆเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่งอีกโลกใหม่หลังจากตรงนี้หลังจากมหาลัยหลังจากที่เราจะต้องก้าวผ่านยุคของความเป็น local สู่ความเป็นแบบโลกของความเป็น university ที่แบบทำให้เราแบบค่อยๆ coming of age ทำให้ตัวเราโตขึ้นทำให้เราได้ไปพบเจอคนมากขึ้นแต่ว่านี่คือห้วงสุดท้ายของอดีตที่เราได้พบเจอมาตั้งแต่ตอนเด็กแล้วก็ตรงเนี้ยมันกำลังจะหมดไปในเวลาไม่ช้าฉะนั้นเนี่ยในความทรงจำบางอย่างหรือในพื้นที่ที่แบบว่าเป็นเมืองเล็กๆอะไรเงี้ยผมว่ามันเต็มไปด้วยความรู้สึกมันเต็มไปด้วยอ่า emotional บางอย่างที่สามารถ capture ได้แล้วก็ ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยเขาสามารถที่จะเก็บรายละเอียดความรู้สึกตรงนี้ได้ดีเลยนะครับก็ใครที่ยังไม่ดูนะครับไปดูกันซะนะส่วนใครที่ดูแล้วนะครับแล้วก็อยากฟังรีวิวตอนต่อๆไปจากผมเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ Big NapAt Viral Story หรือช่อง NapAtSL นะครับเราก็จะมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะฮะแล้วก็จะมี รีวิวผมตั้งใจว่าจะทำทุก อี พี เลยนะครับถ้าเป็นไปได้นะฮะแล้วก็อยากจะมาพูดคุยกับทุกคนด้วยใครที่ดูแล้วรู้สึกยังไงคิดยังไงชอบไหมหรือว่ามีจุดไหนที่อินเป็นพิเศษก็ช่วยมาคอมเมนต์แล้วก็เล่าสู่กันฟังก็ได้ผมจะพยายามเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็รู้สึกว่าในฐานะคนดูเนี่ยก็มีความสุขเวลาเรา รู้สึกอะไรบางอย่างกับตัวเรื่องที่เราดูนะฮะแล้วก็ คนก็มาแชร์กันแล้วก็รู้สึกในแบบเดียวกันเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยน feeling กันและกันมันเป็นการเติมเต็มความรู้สึกที่หลังจากที่ที่เราดูคอนเทนต์ตัวหนึ่งแล้วเนี่ยมันไม่ได้จบไปแล้วมันก็แบบอยู่ในใจจนเรานอนหลับแล้วตื่นแล้วก็ลืมอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นการที่เราได้แชร์หรือว่าถอดบทเรียนไปร่วมกันนะครับฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุที่ถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนทำหนังคนหนึ่งด้วยแต่ว่าในฐานะของการเป็นคนดูเนี่ยผมว่าผมมีความสุขมากที่เราได้เห็นเรื่อง story ที่มันขับเคลื่อนไปโดยเฉพาะยิ่งคือ story ที่เราสนใจอยากจะติดตามหรือว่าตัวละครที่เราอยากจะตามดูนะครับก็ ฝากไว้ครับฝากไว้ก็อยากจะให้ทุกคนลองไปดูเรื่องนี้กันแล้วก็ใครที่ยังไม่ดูเนาะแต่ว่าใครที่ดูแล้วก็ดูแล้วก็มาพูดคุยกันทุกๆ อี พี นะฮะก็เรื่องอื่นๆด้วยก็ได้นะครับผมยินดีทุกทุกเรื่องเลยนะครับหรือว่าเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องหนังก็ยินดีนะครับฉะนั้นผมอยากให้ YouTube ผมเป็น community ที่จะมาพูดคุยกันได้แต่ว่าใน Facebook Live เนี่ยก็ ยินดีครับใครที่จะมาพูดคุยสดๆด้วยก็ขอบคุณมากจริงนะครับ เอาละนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะครับฉะนั้นผมขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนที่เน็ตจะหลุดอีกครั้งหนึ่งนะฮะอย่าลืมฟังไอ้เพลงนี้ด้วยนะฮะแปลไม่ออกนะครับแปลไม่ออกเหมาะกับ แปลรักฉันด้วยใจเธอมากๆครับเป็นเพลงที่เพราะมากครับขอบคุณและสวัสดีครับ